โอเคครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับวันนี้พบกับผมพระเจ้าตะเบงชเวตี้เองนะครับวันนี้ผมก็จะมาวาดรูปเป็น ตัวละครจากเรื่องวันพีซนั่นเองครับบอกเลย ทุกคนน่าจะเคยได้ยินนั่นอยู่เลยครับตัวละครที่ชื่อว่าชิกิ หรือราชสีห์ทองคำชิกิ สุดยอดเลยใช่ไหมครับเพราะว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นหรือว่าเคยได้ยินอยู่ในวิดีโอเพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครจาก The Movie ภาค เกาะลอยฟ้า และที่สำคัญคือตัวละครนี้ยังถูกกล่าวถึงในซีรีส์หลักหรือในเนื้อเรื่องหลักของเรื่องวันอีกด้วย เรียกว่าถูกกันแม้ว่าจะมีการพูดถึงกันแค่ชื่อ แต่ก็เรียกได้ว่าโหดกันไปเดี๋ยวว่าเขากล่าวถึงในนามของ ชายผู้สามารถแหกคุกอิมเพรียลดาวได้เป็นคนแรก คนแรกเลยนะครับลูฟี่ของเราไม่ใช่คนแรกนะครับแต่เป็นราชสีห์ทองคำชิกิต่างหากที่สามารถแหกคุกได้เป็นคนแรก ที่สำคัญคือต้องแลกกับขาทั้งสองข้างเรียกว่าการแหกคุกครั้งนี้ เสียขาไปถึงสองข้างก็เลยทีเดียวนะครับ โอ้โหเรียกว่าดวลกันเลยทีเดียวนะครับ ที่สำคัญที่สุดคือ ชิกิไม่ใส่ขาเทียมฮะแต่เอามีดมาใส่เป็นแทนขาเทียมไม่รู้ โคตรโหดจริงๆเลยว่าเขาได้เอามีดดาบมาใช้เป็นขาเทียมเรียกว่าบ้าไปแล้ว สุดยอดของความบ้าแต่มันครับมันก็คือการ์ตูนนะมันถ้าเกิดว่า จะพูดยังไงถ้าเกิดจะให้ใส่ขาเทียมมันก็ดูกระรองกระแรงไปใช่ไหม มันถึงต้องเอา เป็นมีดดาบครับมาเสียบเข้าไปในขาแทนขาเทียมแล้ว สุดจริงๆสุดจริงๆตัวนี้เป็นตัวละครในตำนานที่สุดจริงๆสุดไปยังไงแล้วสุดไปยังไงเลยทีเดียวครับโอเคครับช่างมัน มาอยู่กับการวาดของเราดีกว่าไม่ผมในช่วงของการวาดปาด และที่สำคัญคือการวาดผมที่ผมจะไม่ได้ร่างนะครับผมจะไม่ได้ร่างภาพเพราะว่าผม พูดง่ายคือผมเป็นคนขี้เกียจครับผมเป็นคนขี้เกียจในการ วาดรูปขี้เกียจในการวาดรูปแต่ผมก็อยากจะวาดรูปเพื่อตรงผมอยากวาดรูปผมชอบวาดรูปผมวาดรูปตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่ประถมตั้งแต่มัธยมปัจจุบันนี้เรียนมหาลัยก็ยังวาดรูปอยู่ ไม่ได้เรียนเกี่ยวกับวาดรูปหรอกเรียนเกี่ยวกับสาขา แต่ชอบวาดรูป ไม่รู้ว่าทำไมตอนที่ผมอยู่มัธยมเนี่ยสมุดเรียนผมเนี่ย ด้านหลังเอาจริงไม่ว่าจะเป็นด้านปกด้านหน้าปกไหนปกรองปกรองปกอะไรก็แล้วแต่เถอะ ไม่รู้ว่ามีแต่รูปการ์ตูนมีแต่ตัวการ์ตูนวาดไม่แต่หมด ครูเขาก็พูดไปให้ครูสสไปเรื่อยๆว่าครูว่าไม่ได้ดังฟังครูนั่งวาดรูป ก็ยังเรียกว่าไปคุยกันเสียงดังบอกภาษาครู ครูนั่งว่าผมเนี่ยรู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งอะไรก็ช่างนะ ตอนนี้เรื่องคือมึงตั้งใจเรียนดีกว่ามึงกลับมาวาดรูปตัว เลิกเรียนเรียกว่าตอนเวลามีว่างๆแล้วมาวาดรูปโอเคนะไม่เป็นไรเรียกว่าในตอนเรียนครับเป็นสิ่งที่ไม่ดีทุกคนอย่าทำตามกันเลยดีกว่า แต่เรื่องนั้นคือดินสอที่ผมใช้เป็นเรื่องว่าทุกคนก็ห้ามทำตามอีกเหมือนกันนะครับเพราะว่าผมไปซื้อดินสอ6B มา คือว่ามึงบ้าหรือเปล่ามึงซื้อดินสอ 6B มาวาดแล้วการ์ตูน มึงไม่ได้เอาไปดรออิ่งไม่ได้เอาไปแบบดินสอ 6B วาดการ์ตูนเพราะมันเข้มดีครับแล้วที่สำคัญคือผมใช้ไม่เป็นนะ ผมใช้กบเหลาไม่เหลาว่าด้วย เรียกว่าน่าอายสุดๆเลย ใช้กบเหลาไม่เกินเหลาดินสอแบบ ไอ้ดินสอนี้แกนมันใหญ่เลยมันใช้แป๊บเดียวมันก็หมดแล้วยิ่งใช้กบเหลาอยู่ยิ่งก็ เนี่ยครับวาดรูป Shiki เสร็จรูปเดียวเนี่ย ดินสอผมหายไปครึ่งแท่งเลยทีเดียว เรียกว่าโคตรเปลืองเลยเรียกว่าโคตรเปลืองแล้วก็โคตรแพงนะอย่าไปทำตามเป็นสิ่งที่เด็กๆไม่ควรทำตามนะครับ เด็กๆฟังไว้ใช้ดินสอแค่ 2B ก็พอ 3B ก็พอ HB ก็พอเต็มที่ 3B 3B นี่ก็ชัดแล้ว 6B ไม่แนะนำอียิ่งไม่แนะนำใหญ่ อีนั่นมันสำหรับดินสอแล้วดอยอิง แต่ว่าเขาก็จะมีวิธีการเหลาของเขาว่าต้องเหลาให้แบบมันยาวๆออกมานะผมไม่มีคัตเตอร์ผมก็เหลาแม่ง กบเหลาในการเหลาเนี่ยมันก็ถึงได้เปลืองขนาดนี้เสร็จเป็นรูปเดียวคือ หายไปครึ่งแท่งครับท่านผู้ชม แล้วเจ๊งกันได้ทีเดียว โอเคครับช่างมันเนี่ยผมจะเรื่องผ่านมาแล้ว เขาหน้าก็อย่าไปทำตามอีกเขาเรียกว่าเราเรียนรู้อดีตเพื่อมาใช้ชีวิตปัจจุบันให้ดียิ่งกว่าเดิม เอาอดีตมาพัฒนาปัจจุบันนั่นเองครับ โอเคในส่วนของการวาดเส้นผมนะอันนี้ผม ว่าผมก็ไม่ได้ล่างอีกบางเรื่องนะว่า มันก็ใส่ไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากประสบการณ์ครับ ผมวาดรูปมา10 กว่าปี ผมไม่ได้วาดพรุ่งนี้หรือวันนี้เป็นเรื่องอะไร วาดมา10 กว่าปีครับรูปไหนที่มันง่ายแล้วก็ไม่จำเป็นต้องล่างตรงไหนที่เรามั่นใจแล้วก็ใส่ไปเลยครับเรียกว่าใส่เลยหนักๆกันไปเลยครับ สวยสวยช่างมันเราเอามันไว้ก่อน เราเอามันไว้ก่อนนะแล้วก็ขีดไปตรงนั้นเป็นส่วนของผมแล้วก็ขีด ให้เป็นแนวแนวไปโอเคในส่วนของหัว ส่วนของเส้นเลือดนะโอเคเราก็ขีดไปเลยเราไม่ต้องใส่ใจมากโอเคแล้วก็อันนี้ที่ผมขีดนี่คือเขาเรียกว่าเป็นการแรงเงานะ แรงเงาสไตล์มังงะ แต่คนอาจจะงงเลยแรงเงาสไตล์มังงะ เขาเป็นพูดมีหลักการอะไรที่ผมมั่วแล้วมันใช่แรงการแรงเงาผมรู้แต่ผมเดามันคือการแรงเงา ผมไม่รู้เขาเรียกอะไรเลยแต่ผมเรียกก็แรงเงา แรงเงาสไตล์มังงะแบบแรงเงาแบบขีดเป็นเส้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 น ไม่ได้เน้นแบบ เหมือนภาพดอยนี่ภาพสเก็ตคนเหมือนนะเขียนอย่างไปแบบโอ้เป็น layer เป็นชั้นชั้นชั้นของตัวแต่มังงะไม่ใช่มังงะวันพีชไม่ใช่ครับมังงะวันพีชจะขีดในเส้นเส้นเส้นอย่างนั้นเหรอ เส้นลวกๆเลยพูดตรงๆแต่ต้องยอมรับแต่ว่าการ์ตูนวันพีชเป็นการ์ตูนในดวงใจผมจริงๆเรียกว่าอินสุดๆไม่มีการ์ตูนเรื่องไหนที่ผมอินเท่ากับวันพีชอีกต่อไปแล้ว คือในส่วนนี้เป็นส่วนของอะไรนะ พวงมาลัยเอ๊ะ ไม่ใช่พวงมาลัยไหว้พระนะพวงมาลัยเรือ เขาเรียกพวงมาลัยเรือหรือเปล่าเรืออะไรพวงมาลัยรถผมรู้เรียกพวงมาลัยอะไรผมเรียกพวงมาลัยเรือ คันบังคับเรือนะ หางเสือเรือไม่ใช่ ก็คือพวงมาลัยเรือพวงมาลัยเรือก็ช่างมันถ้าใครรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรก็คอมเมนต์มาด้วยเลยครับ เพราะว่ามันคือพวงมาลัยเรือ ที่ไอ้ที่นี้มันมาจากตอนที่ไปสู้กับโรเจอร์นะ สู้กับโรเจอร์แล้วก็ พายุมาหรืออะไรเนี่ยผมจะไม่ได้พายุมาแล้วเรือมันล้ม แล้วก็ไม่รู้ทำอีกท่าไหนเลย พวงมาลัยกระเด็นไปโดนหัวปักเข้า หัวมันซะแล้ว ฝั่งขาหัวเรียกว่าเป็น character เด่นของ Shiki กันเลยทีเดียวโอเคนะส่วนของผมว่าขีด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 ให้เป็นส่วนของการเก็บรายละเอียดได้แล้วขีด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  ไม่รู้จะทำอะไรแล้วขีดขีดโอเค ตอนนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วเอาโอเคตรงไหนให้มันเด่นก็เน้นเข้มครับ เท่านั้นแหละครับ ไม่มีอะไรแล้วไงก็ผมขอให้ฝากทุกคนฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ